บทที่หนึ่ง อิสรจร ทังถามจี ขุนนางผู้ทรงคุณธรรม ด้วยคำถามเยี่ยงเดียวกัน ณ แดนเหนืออันเวิ้งว้าง ไพศาล มีทะเลมืดและทะเลสาบสวรรค์ ณ เบื้องลึกแห่งท้องทะเลนี้ มีพญามัจฉานามคุณ ร่างใหญ่โตหลายพันลี้ และพญานกนามเผิง ผู้มีแผ่นหลังใหญ่โตดุจขุนเขา ไท่ซัน ยามสยายปีกกว้างใหญ่ราวแผ่นเมฆ บดบังนภา ยามกระพือปีกตีลมเป็นพายุหมุน ทะยานสู่เวหาสูงถึงเก้าหมื่นลี้ แหวกผ่าเมฆหมอกสูงเทียมฟ้าคราม นัยน์ตาจับจ้องสู่ทิศทักษิณ มุ่งสู่แดนใต้อันมืดมิด นกคุ่มหัวเราะร่วนพลางพูดว่า เจ้าคิดจะไปไหนกัน แม้นข้ากระโดดอย่างสุดแรง โผบินขึ้นก็ไปได้ไกลไม่เกินห้าหกวา และมักถลาร่วงลงตะเกียกตะกายอยู่ในดงวัชพืชและกอหนาม นั่นก็นับเป็นการบินที่ดีเยี่ยมของเราแล้ว เจ้าคิดจะมุ่งสู่หนใดกัน นี่คือความแตกต่างระหว่างยิ่งใหญ่กับสามัญ ดังนั้น ผู้มีความรู้พอจะทำงานในหน้าที่อย่างเหมาะสม มีจรรยามารยาทพอจะได้รับความนับถือจากชุมชน มีคุณธรรมพอจะเป็นที่ชื่นชมของผู้ปกครอง และมีสติปัญญาพอจนได้รับมอบหมายให้รับใช้แผ่นดิน คนเหล่านี้ต่างมีความหยิ่งผยอง เช่นเดียวกับสัตว์ตัวน้อยๆเหล่านี้หนอ